KruMam Kids'
คราวนี้ ปัญหาพัฒนาการของลูกอ่ะเรามักจะ เรามักจะเอาข้อจำกัดว่าการเรียนต้องเป็นแบบนี้การอ่านต้องเป็นแบบนี้การออกเสียงต้องเป็นแบบนี้เด็กในวัยนี้ต้องเป็นแบบนี้ ในเมื่อเขาเกิดมาด้วย พัฒนาการที่แตกต่างออกไป พัฒนาการช้ากว่าเพื่อนช้าเรื่องไหนเราก็มาดูนะคะ ช้าเรื่องการพูดหรอช้าเรื่องกล้ามเนื้อหรอช้าเรื่องสมาธิหรอช้าเรื่องการเอ่อเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมหรอนะคะเราก็ค่อยๆมาเปลี่ยน แต่การเปลี่ยนน่ะเราจะต้องเปลี่ยนจากพื้นฐานสำคัญก่อนคือร่างกายนะคะร่างกายต้องได้ก่อนร่างกายต้องเก่งก่อนนะคะ ร่างกายต้องแบบว่า พร้อมนะคะ เราก็จะไม่ได้เจาะจงว่าจะเอาร่างกายอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้สอนลูกพูดไม่ได้สอนลูกทำอย่างอื่นแต่เราจะเน้น เน้นว่าอ๋อ เขายังเคลื่อนที่เขายังวิ่งเล่นเราก็ วิ่งเล่นกับเขาแล้วก็สอนน้องเอ่อให้เรียนรู้สิ่งต่างๆไปพร้อมๆกันแบบนี้จะดีกว่าคราวนี้ อยากให้มาสังเกตเรื่อง พัฒนาการของลูกนะคะ ว่าตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงนะคะกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อผิวสัมผัสการทรงตัวการมองเห็นเป็นยังไงการได้ยินการได้กลิ่นการรับรสน้องเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมีการเรียนรู้ที่หลากหลายของเด็ก ถ้าเขาชอบเสียงเพลงชอบดนตรีแสดงว่าพัฒนาการ ด้านการฟังนะคะเขาเริ่มมาแล้วเริ่มสนใจแล้วอ่ะเขาชอบสิ่งนี้นี่ชอบแบบนี้นี่แต่ว่าถ้าเรามาสังเกตว่าด้านร่างกายน้องเก่งมากเลยเนาะเหมือนพี่ไททันนะคะด้านร่างกายจะเก่งมากด้านคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงมีพลังเยอะเอาด้านร่างกายเก่งสมอง สมองเปิดรับด้านนี้มาก นะคะสมองกับร่างกายระบบประสาทจะไปพร้อมๆกัน เราก็จะมาดูว่า ด้านไหนที่เปิดรับมากกว่าเราก็จะส่งเสริมด้านนั้น นะคะส่งเสริมด้านนั้นเมื่อด้านนั้นรู้สึกแบบมั่นคงมั่นใจนะคะ เราก็จะพาเขาไปสเต็ปอื่นๆได้ง่ายขึ้นดีขึ้นไวขึ้นนะคะ